ผมเห็นในหลายๆเว็บ หลายๆทวีต ที่ถามผมเกี่ยวกับการกินวิตามินของผม ว่าผมกินวิตามินอะไร กินเยอะแค่ไหน แล้วกินยังไง อีกทั้งยังมีมากมายหลายกระแส ที่พูดว่าผมกินตัวนั้น กินตัวนี้ วันนี้ ผมจะมากินวิตามินที่ผมกินให้ทุกคนดูครับ ผมขอเริ่มด้วยตัวแรก โดยที่ผมอยากจะสงวนของดพูดชื่อยี่ห้อ เพื่อดูเหมือนการแอบอ้างหรือการโฆษณานะครับ ผมจะพูดชนิดของวิตามินเท่านั้น ส่วนยี่ห้อ ดูกันเองนะครับ Royal Jelly 1 เม็ดครับ Marine Q10 1 เม็ดครับ วิตามินรวม 1 เม็ดครับ Fish oil หรือน้ำมันตับปลา 1 เม็ดครับ ซิงค์ 1 เม็ดครับ ไบโอซี ก็อีก 1 เม็ดครับ สารสกัด จากเม็ดเบอร์รี่องุ่น 1 เม็ดครับ หลังจากกินพวกนี้ไปแล้ว ผมจะตามด้วย น้ำสกัดจากองุ่นเข้มข้น หนึ่งฝาครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมกินจริง ทุกวัน ครับผม